สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ohmalone และพบกับผมโอมครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องราวที่ผมก็เตรียมใจมาพักหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็ ไม่คิดว่ามันจะเร็วขนาดนี้นะครับ คือจริงๆมันมีเขาออกมาก่อนหน้านี้เป็น step step แล้วนะครับ นั่นก็คือเรื่องของการแขวนนวมของโลมาเชนโกนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ช็อกโลกมากๆนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาคุยกับเรื่องนี้ให้ทุกคนได้ฟังกันครับ ก่อนที่เข้าไปรับชมรับฟังเนื้อหาทุกคนครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง ohmalone ด้วยนะครับ ผมมีระบบ Membership แล้วก็มีระบบ Super Thanks ให้คนกด Super Thanks ให้ผมได้นะครับ จะกดกี่บาทก็ได้ไม่ซีเรียสเลยนะครับ แต่ก็เป็นการสนับสนุนช่องที่มันดีจริงๆนะ เป็นกำลังใจให้กับการทำคลิปผมสุดๆนะ แต่ทุกคนไม่พร้อมไม่เป็นไรครับ กด Subscribe แล้วก็กดไลค์คอมเมนต์พูดคุยกันเหมือนพี่เหมือนน้องเติบโตไปด้วยกัน แค่นี้ก็มากพอแล้วครับ ก็มาเริ่มกันดีกว่าทุกคน คือก่อนหน้านี้ต้องกล่าวแบบนี้ก่อน ผมเห็น ตอนที่เจอวันเทแทงเดวิดเอาชนะแฟรงค์มาตินได้ใช่ไหมแล้วฟอร์มมันสวยเนาะเขาก็ประกาศก้าวมาว่าเขาก็อยากจะเจอกับโลมาเชนโก้นะครับเพื่อที่จะเก็บตัวของโลมาเพราะโลมาเนี่ยเป็นนักมวยในรุ่นไลท์เวทที่เป็นเหมือน king ในรุ่นไลท์เวทในอดีตเลย นะครับ แล้วก็ นั่นแหละฮะ โลมาก็บอกว่า ก็พร้อมเจอนะครับตอนแรกเขาบอกว่าพร้อมเจอแต่สักพักหนึ่งเขาก็เหมือนเขาบอกว่าเขาอยากจะ พักผ่อนกับครอบครัวก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยคิดกันว่า จะเอายังไงต่อ นะครับแล้วเรื่องราวมันก็เงียบหายไป หายไปเลยแล้ว พอมาเจออีกที โลมาก็มีไฟท์ชกกับจอร์จแคมโบซอสนะครับ ซึ่งจริงแล้ว ไทม์ไลน์ผมไม่เป๊ะนะฮะว่า เขาคุยกับแท้งก่อนหรือว่าเขาเจอกับจอร์จก่อนแล้วเขาคุยกับแท้ง ไม่มั่นใจนะไม่ไงขออภัยด้วยนะครับเรื่องไทม์ไลน์แต่มันเป็นแต่เรื่องแบบนี้ที่ผมพูดมานี่คือเรื่องจริงนะครับมันเป็นเรื่องจริงพอเจอจอร์จแคมโบซอสเสร็จแกก็คือตอนนั้นผมก็ไม่คิดว่า แกจะปราบจอร์จได้นะครับเพราะดูว่าจอร์จเนี่ย เอาชนะตัวของเทโอ ซึ่ง โลมาเชนโก้เคยแพ้เทโอมานะครับ คือทุกคนงงไหมเทโอฟิโม แพ้จอร์จ แล้วโลมาเชนโก้แพ้เทโอนะครับพอมาต่อยกันจริง แกปราบจอร์จได้ซะอย่างนั้นเลยครับ นี่เป็นเรื่องที่อึ้งมากนะสำหรับผมแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ย โลมาเชนโก้เนี่ยอายุเยอะละแต่ก็ยังเจ๋งอยู่ ยังแกร่งอยู่ยังแข็งแรงอยู่ ต่อยมวยดีทุกไฟต์นะครับถ้าพูดกันตามตรงคือแกต่อยดีทุกไฟต์เพราะแกได้แชมป์นะครับแกได้แชมป์ของ IBF นะครับ135 ไลท์เวท ก็ สถาบันหลัก IBF พอปราบจอร์จเสร็จ แกก็หายยาวเลยครับ พอแกหายยาวปุ๊บเนี่ยแกบอกแกอยากพักผ่อนอะไรก็ไม่รู้ของแกนะครับ ก็ยังไม่ได้คิดเรื่องที่จะต่อยอะไรกับใครไฟต์ต่อไปยังไม่ได้คิดนะครับ แล้วมันมี มันมีนี่ครับ ranking คือมวยสากลอาชีพมันมี ranking นะครับเหมือน ONE เลยที่จัดว่านักมวยคนไหนอันดับที่เท่าไหร่อะไรเงี้ยครับแล้วก็แบบ P4P แบบทุกรุ่นทุกเข็มขัดอะไรเงี้ยก็มีใช่ไหมมีหมดแต่ส่วนใหญ่เราจะดูแค่ P4P ก็จะเป็นโอเล็กซานเดอร์อูซิก ทาเลนคอฟอร์ดนาโอยะคาเนโลอะไรอย่างเงี้ยครับก็ตัว big ๆที่มีเข็มขัดเยอะๆเราก็ได้เห็นอยู่บนๆอย่างตัวบีโวอะไรเงี้ยเอาเราก็จะเห็นกันประมาณนี้แต่ถ้า ranking ของรุ่น weight น้ำหนัก ก็มีนะครับอย่างรุ่น lightweight เนี่ยเขาก็จะมี ranking ของเขาอยู่ซึ่งก็แล้วแต่ว่าเราไปดูในแพลตฟอร์มไหนหรือจุดไหนนะครับมันก็จะแตกต่างกันไปบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ส่วนใหญ่มันก็หนีไม่พ้น4อันดับแรกนะมันก็จะเป็นแชมป์หลักๆก็จะมีเจวันเทใช่ไหมคีชอนชาเคอร์สตีเวนสันนะครับแล้วก็อีกเส้นหนึ่งก็จะเป็นของโลมาเชนโก ซึ่งโลมาเชนโกก็จริงๆแล้วควรจะติดอยู่อันดับที่ตั้งแต่2จนถึง4เนี่ยควรจะ อันดับใดอันดับหนึ่งควรจะมีชื่อโลมาอยู่ถูกต้องไหมครับเพราะว่าเป็นหนึ่งในนักชกที่มีเข็มขัดสถาบันหลักอยู่ในรุ่นไลท์เวทซึ่งเข็มขัดไลท์เวทณปัจจุบันแตกกระจายออกหมดแล้วนะครับก็อยู่ที่แท้ง1คีชอน1ชาเคอร์1ซึ่งชาเคอร์คีชอนเนี่ยเจอกันไม่ได้แน่นอนเพราะว่าซ้อมค่ายเดียวกันเป็นศิษย์ของตาบัตกันทั้งคู่นะครับแล้วก็โลมาเชนโกเส้นที่4เนี่ยมัน4เส้นมันก็อยู่ใน4คนนี้แหละแต่แน่นอนนะครับว่า มันไม่เป็นแบบนั้น อยู่ๆ เข็มขัดของโลมาเชนโกที่แกถือครอบครองอยู่ทั้งที่แกเป็นแชมป์นะฮะแต่อันดับ ranking แกหายไปเลย เรียกได้ว่าไม่ติดอยู่ใน ranking ไอ้นี่เป็นเรื่องที่ผมสงสัยมาแล้วว่าเอ๊หรือไม่ติดแบบเนี้ยเป็นไปได้ไหมว่า แกจะแขวนนวมวะ พอมีจุดไหนเป็นไปได้บ้างว่าแกจะไม่ต่อยแล้วหรือเปล่าตอนนั้นก็คิดอยู่ในใจคนเดียวนะครับแต่ก็ไม่ได้พูดไม่ได้อะไรเพราะรู้สึกว่า ไม่อยากจะพูดอะไรที่มันยังไม่เกิดขึ้นเหตุยังไม่เกิดก็ไม่รู้จะพูดไปทำไมนะแต่คิดในใจแต่แรกของโอมละ ก็มองว่า ไม่น่าจะเกี่ยวหรอกมั้งหรือว่าเขาตกอันดับวะหรือว่าแบบโลมาแกไม่อยากต่อยแล้ววะหรือว่าแกปล่อยๆวะแกปฏิเสธไฟหรือเปล่า เราก็ไม่รู้นะครับ ซึ่ง โลมาเชนโก้เนี่ย ผมมาดูจริงๆศึกษาแกต่อยจริงๆก็ตอนผมทำคลิปวิเคราะห์โลมาเชนโก้กับดาวินฮานี่ จริงๆโลมาเชนโก้ต่อยดีมากนะครับต่อยดีจริงๆเลย แล้วก็ไม่ว่าแกจะชกกับใครแกต่อยดีหมดนะครับจังหวะการออกหมัด basic การใช้ footwork การหมุน ข้างเข้าข้างลำตัวของคู่ต่อสู้แล้วยิงฮุกยิง ดักอัปเปอร์คัตสั้นๆ จังหวะที่คู่ต่อสู้มองไม่เห็นตัวแล้วก็มองไม่เห็นหมัดของโลมาเชนโก้ด้วยแล้วต่อยยิงเข้ากกหูเนี่ย มันแม่นยำและมันรุนแรงสุดๆก็ ถามว่าผมเป็นยังไงผมรู้สึกไง ผมรู้สึกเสียดาย นะครับผมมองว่าโลมาเชนโก้เนี่ย ถ้าไปต่อยกับแท้ง ผมมองว่าสู้แท้งไม่ได้แต่ถ้าแท้งกดน็อกโลมาเชนโก้ไม่ได้ก็ไม่แน่ว่าแท้งอาจจะแพ้คะแนนโลมาเชนโก้อย่างที่เราพูดกันตลอดครับว่าแท้งเป็นมวยออกหมัดน้อยเกินไป ถ้าปิดฉากคู่ต่อสู้ไม่ได้ก็มีโอกาสแพ้สูงแต่โลมาเชนโก้ไปต่อยกับคีชอนเดวิด ไปต่อยกับชาเคอร์สตีเวนสันผมก็มองว่าแกสู้ได้แกสู้ได้เลยแหละ แต่แพ้หรือชนะไม่รู้แต่สู้ได้แน่นอนนะครับแกเป็นโคตรมวยอัจฉริยะหนึ่งคนที่สร้างสถิติ และมีฟอร์มที่แข็งแกร่งแกเคยเกือบจะรวบเส้น4สถาบัน135ไลท์เวทมาได้นะครับแกรวบมาได้3เส้นละ ถ้าแกไม่พลาดไปก่อนนะครับณตอนนั้นนะแกอาจจะได้ถึงเส้นที่4ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากนะครับในรุ่น135ที่มีตัว แข็งตัวแกร่งตัวตึงอยู่นั้นเยอะมากยุคนั้นคือ เดือดสุดเลยนะครับมีโลมาเชนโก้ใช่ไหมเทโอฟิโมโลเปสดาวินฮานี่ไลอันกาเซียนะครับแท้ง คีชอนชาเคอร์สตีเวนสันอย่างเงี้ยมันเกือบ10กว่าคนที่ ใน10คนอะไรอย่างเงี้ยที่ผมเล่าไปเนี่ย คือต่อยกับใครก็ได้หมดเลย เรียกได้ว่าแบบพร้อมเจอพร้อมบวกแทบจะทุกคนนะครับ แบบมันได้หมดเลยณยุคนั้นที่โลมาเชนโก้ แกอยู่ในนั้นแต่แกรวบได้มา3เส้นแกเก่งมากนะครับ แกของจริงเลยแหละแล้ว ด้วยสถิติของแกนะครับ18ไฟต์ น็อกไปทั้งหมด12 KO นะครับแพ้เพียงแค่3ไฟต์เท่านั้นนะครับแพ้ดาวินฮานี่1แพ้เทโอใช่ปะและอีกแพ้หนึ่งแพ้ใครนะผมจำไม่ได้นะครับ ขออภัยด้วยนะครับแล้วก็ส่วนสูง170เซนกับช่วงชก166เซนครับเป็นมวยเซาพอ นะครับอายุ37ปีกับดีกรีกับตำแหน่งแชมป์อดีตที่แกเคยทำมาทั้งหมด โอ้โหสุดยอด สุดยอดจริงๆนะครับสำหรับโลมาเชนโก้ก็เป็นนักมวยที่ ใครหลายคนน่าจะรู้สึก เสียใจแหละที่ไม่ได้เห็นโลมาต่อยแล้วเหรอวะอะไรเงี้ยซึ่งรอบนี้โลมาเชนโก้ไลฟ์ไม่ได้ไลฟ์ดิแกอัดคลิปลง IG ส่วนตัวของแกเองเลยแล้วแกพูดยาวด้วยนะครับซึ่งผมฟังไม่ออก <laughs> น้ำตาจะไหล <laughs> พูดภาษาบ้านแกนะครับก็ นั่นแหละครับไม่ว่าอย่างไงก็ตาม มันเป็นอยู่ในสิ่งที่บางทีเราพูดกันตามตรงว่าเราก็ต้องคิดนะครับว่าแบบ วันหนึ่ง เราก็ต้องจากไปในจุดนั้นเหมือนกันวันหนึ่งเราก็ต้องเกษียณตัวเอง วันหนึ่งเราก็ต้องแบบ อาจจะไม่ได้ทำในจุดนี้แล้ว อาจจะไม่ได้อยู่ในจุดนี้ อาจจะไปอยู่ในจุดอื่น ใน moment อื่น หรือไปทำอย่างอื่น ก็อยู่ที่การตัดสินใจของเขา ซึ่ง เท่าที่ผมไปอ่านข้อมูลจากเพจมวยโลกมานะครับ เขาบอกว่าโลมาเชนโก้เนี่ยบอกว่าเรื่องสุขภาพ หลังเกษียณของนักมวยนะฮะย้ำว่าของนักมวยนะ สำคัญมาก ซึ่งโลมาเชนโก้ก็อาจจะอยากแบบ เก็บรักษาสุขภาพร่างกายที่ยังดีอยู่ ยังสมองยังดี การกระทบกระเทือนยังไม่มาก แล้วก็ร่างกายแกยังแบบ ไม่ได้บาดเจ็บหรือบอบช้ำเยอะจนเกินไป เพื่อที่เอาร่างกายไปใช้ตอนเกษียณ อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมาก และเขาก็น่าจะแคร์เรื่องนี้เป็นจุดสำคัญ เพราะว่ายิ่งนานไปอายุพอจะเข้าเลข4เนี่ย ร่างกายมันจะเริ่มสึกหรอมากขึ้น แล้วก็ถ้าโดนหนักเข้าหนักเข้าเนี่ย ก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงที่จะ สภาพร่างกายไม่ได้ดีเหมือนเดิม ประมาณนั้นนะครับ ก็เห็นจากตัวอย่างหลายๆ คนยอดมวยดังๆ ก็มีเยอะนะครับ ที่เป็นพาร์กินสันบ้างนะครับ เป็น นู่นนั่นนี่ต่างๆ มากมายเต็มไปหมด มันก็ล้วนแล้วแต่ร้ายแรงทั้งนั้นนะครับ ก็ถือว่าเคารพและรัก ในการตัดสินใจของวาชิลโลมาเชนโกนะครับ ช่อง ohmalone ก็ ไม่ได้มาเห็นช่วง peak ๆผมไม่ได้กลับมาดูมวยนะช่วงนั้นช่วงที่แก peak ๆแต่ก็เคยดูฟอร์มที่แกต่อยกับคนไทยแกต่อยคนไทยหลับมาเยอะอยู่ นะครับ ก็ นั่นแหละไม่ว่าจะยังไงก็ตามชอบในวิธีการชก ชอบในวิธีการออกหมัด ออกได้เรื่อยๆ combo แกมาเรื่อยๆอยู่แล้ว อาจจะต่อยร่วงบ้างไม่ร่วงบ้างแต่ โอ้โห ถ้านับคะแนนเนี่ยยับนะครับ แล้วก็ทักษะมวยสากลสมัครเล่นของโลมาเชนโกเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับ มันอยู่ในชั้นครูเลยแหละ แล้วสไตล์การต่อยแบบโอ้โห มันเหมือนหนัง The Matrix อะมันผู้มาก่อนการจริงๆ ประมาณนั้นนะครับสำหรับโลมาเชนโก ถ้าให้นิยาม ชื่อของชายคนนี้ก็ประมาณแบบหนัง The Matrix เลย คือแบบสุดยอดละ สไตล์การชกการออกหมัดแบบเนี้ย ในยุคนั้น มันว้าวนะแล้วมันดูเท่ มันดูแบบ แทบจะไม่มีตัวชนเลย มันดูเป็นอะไรที่เป็นมิติใหม่ นะครับ ผมก็ยอมรับจริงๆว่าเขาคือ best of the best นักมวยอีกหนึ่งคนที่ เราจะจำและจดจำชื่อแกไปอีกนานนะครับ คลิปนี้ก็ขอมอบให้กับชายที่ชื่อว่า โลมาเชนโกด้วยนะครับ หากผมนำเสนอหรือให้ข้อมูลจุดไหนผิดไป ผมขอโทษด้วยนะครับ ผมก็คือแฟนมวยหนึ่งคนที่นั่งดูเหมือนทุกคนเนี่ยแหละ บางทีก็จำ สลับกันบ้างจำผิดบ้างเล็กๆน้อยๆแต่detail มันก็ไม่หนีไม่พ้นสิ่งที่ผมพูดไป นั่นแหละครับ ผมนำเสนอด้วยความจริงใจเสมอ ก็ ขอให้ทุกคน รักและคิดถึง โลมาเชนโกด้วยครับ สวัสดีครับ